คือไอแดงนะคือแก๊ปทุกคันบอกเลยไม่มีแก๊ปไม่มี
นี่ก็มีนี่ก็มีไอ้เหี้ย ไอแดงมันสองแดงสองสี่คัน
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ
บางทีแม่ง
วันนี้ก็อยู่กับ Rubie allinone
แปดเก้าคันไอ้เหี้ยไม่รู้เลย
กับเกม pubg mobile นะครับ
เหี้ย
โอ้เพื่อนเพื่อนพูดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะ
มองไปไหนก็มีแต่แก๊ปอะไอ้สัส
I need attachments.
น่าจะพูดเกี่ยวกับเรื่องแก๊ป
นี่ตีหนึ่ง
เออ
นะ
แก๊ปเลย
เยอะเหมือนกัน
ตีหนึ่งตีหนึ่งลงอัน
Watch out!
รู้สึกว่าโพชินกิจะเยอะนะครับตรงนี้นะ
ทางไปผมเลย บ้านอย่างว่าเฮียตาบอกผมอ่ะ
เหี้ย
เห็นเพื่อนกำลังโม้กันเลยเรื่องแก๊ปนะครับโอ้โห
กลางมี
ตอนนี้นะครับ ถ้าใครตกงานหรือว่างงานก็สามารถไปสมัครแก๊ป
บ้านอันที่มันมี
นะ
โอ้ยเหี้ย
ใหม่ๆ
เออเป็นรายได้เสริมนะครับผม
หัว
อืม กลับเข้ามาในเกมกันดีกว่านะ โบสถ์ก็มี หัวใจก็มี บ้านหกก็มี เหมือนจะมีทุกที่เลยนะครับ
เฮียไปใช้นอกมันมีคน
ตรงนี้เราพยายามเก็บของนะครับ ไม่จำเป็นเราไม่ต้องออกจากบ้านไปบวกเขานะครับ
เนี่ย บอดรอบทิศเลยว่ะ
รอในพื้นที่ที่ได้เปรียบแล้วค่อยดักยิงเอาดีกว่านะครับ เพราะคนเยอะมากเลย ทั้งคนทั้งบอทเลย อืม ด้านหน้านะ ผมได้ยินเสียงด้านหน้านะครับ น่าจะเป็นบ้านหน้านี้แหละครับ
โอ้ยสัตว์เอ้ยยิงไม่ทัน
Someone has been here.
หลายหลายตาทางเนี่ย
เป็นรอไหนก่อนดีวะ
อืม ด้านโบสถ์ก็มียิงมาอยู่นะครับ
อยู่ไหนวะนะ
ด้านโบสถ์บ้านหกหลังตรงนั้นนะครับ
อยู่ทางฟ้าเรียงพี่
ไปฟันเองก็ได้ปะ
เป็นเก้าเป็นเก้าฟ้าที่ยังสิเนาะ
เดี๋ยวเราขึ้นชั้นบนดีกว่า
ผมแรงมาหาปืนแมงมาโผล่ทางอีกหลังเดียวอยู่นี่ไม่
มุมสวยกว่า
ปืนหลังก็มีนะเป็นสองชั้นปกติ
Watch out!
อืม นั่นไง นั่นไง
หลังบ้านสามชั้นนี่ข้างหน้าผม
อยู่นิ่งๆหน่อยสิเพื่อน เพื่อนเก็บตรงฟ้าเรียงไปนะครับ หืม อือหือกำแพงเน้นๆ
ยิงใครกันวะเฮ้ยไม่มีใครน็อกเลย
หลัง หลังสามชั้นพี่
เลยขวา
โอเค ตัวนี้กระโดดออกไปแล้วนะ อืม เสียงหลุดหลังบ้านนะครับ อืม วิ่งมาไม่ดูตามม้าตาเรือเลยอย่างนี้ น่าจะเป็นบอทนะครับตัวนี้
หมดที่หนึ่งนะหมดที่หนึ่ง
เหลือทีนึงแล้ว
โอเคเพื่อนเคลียร์ไปหนึ่งตี้นะครับ
ถามมาแล้ว
เราเคลียร์ไปหนึ่งตัวพอ เดี๋ยวเราไปเก็บของแล้วก็เข้าไปช่วยเพื่อนดีกว่านะ
เหลือ
อันนี้เรากดเดี่ยวมานะครับ
ไอ้ที่สองสามชั้นนี้หมดแล้ว
เรามาเจอกับทีมสุ่มสาม
ฟ้าเรียงยังเหลือ
เหลืออยู่ที่เหลืออยู่
คนนะครับ
ไม่สามชั้นเนี่ยนะ
โอ้ยโอ้โห ตูบัก
ที่นี่เลยนะ
อืม แสดงว่าอยู่ทางด้านบ้านบ้านหน้าบ้านเพื่อนนะครับ
ใช่ใช่ต้องเดี๋ยววะ หน้ากู
เดี๋ยวเราไปบ้านสามชั้นดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงวาร์ปได้ไงเนี่ย
อืมอยู่ในบ้านสองชั้น
แล้วกับโดนไอ้สัตว์
อืมบ้านนั้นก็มีด้วย โอ้โห เข้าหัวไปนะ
เหลือตัวเออดาวอีกหนึ่ง
อืม โอเค ตรงนี้น็อกสามนะครับ
บนบ้านแป๊บนึงความยากแป๊บเป็น
ผมว่าเขาน่าจะเข้าไปดึงเพื่อนตรงบ้านสองชั้น
น่าจะมาข้าง
โดดละ
ตรงนี้แน่นอนเลย
หน้าเนาะ
เดี๋ยวเราเข้าไปชิดเพื่อนดีกว่านะครับ
สีฟ้า
นี่
ไปอีกบ้างแล้ว
ไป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 
ไปบนบ้านนี้ก็มีนี่มา
โดดแล้ว
โอ้
เอ้า
เวน
โอเคตรงนี้ตายหมดเรียบร้อยนะครับตี้นี้
สวย แม่งชื่อสอนไอสัตว์
โอ้ ดาวไปสองเลยเพื่อน
ดีนะกูมา
กูเราไม่ยิงทำเออ
ฮัลโหลเพื่อนเหยียบหน่อยเหยียบหน่อยฮัลโหล
เฮ้ยเพื่อนอยู่เฉยๆก็ได้
เป็นคนรักเพื่อนครับนะ เห็นเพื่อนดาวไม่ได้ต้องรีบไปดึงนะ
โอ้
เป็นห่วง
ขอบคุณครับ
คนดูก็เหมือนกันนะครับ แบบออกไปด้านนอกออกไปนอกบ้านก็อย่าลืมปิดแมสปิดอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
เดี๋ยวถ้าคนขับวงไป
เป็นห่วงคนดูเหมือนกันนะครับ อืม วงบีบแล้วนะ อืม มีคนมาครับ
เอ้ยมีคนนี่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราขึ้นบ้านดีกว่านะ น่าจะได้เปรียบเรื่องมุมนะ
งั้นเราอ้อม ขึ้นเขาได้ปะวะ
อยู่ไหนอะ เพื่อนไม่บอก
มาให้หน่อยเดี๋ยว แฟงมาด้วยแฟง
อืม เต็มเลยครับ โอเค ตัวหลังดาวนะ สองตัวนี้อยู่ตรงรถแน่นอนนะ เดี๋ยวเราระเบิดเข้าไปดีกว่า
น่ะได้เห็นว่าเนินตรงรถอะ เนาะ
อืม ดาวอีกหนึ่งนะครับ เพื่อนยิงดาวอีกหนึ่งเป็นเหลือตัวเดียวนะตรงนี้
ได้อยู่
โอ้ เรียบร้อยครับ ตรงนี้หมดตี้
แตกแล้ว
กูไม่ได้วะไอ้เหี้ยเข้าหัวไป
อิ่มเลยแน่นอนแบบนี้ อืม บ้านนี้เหมือนมีคนฟาร์มไปแล้วนะครับ อืม รถด้านหน้าครับ
ขวาขวา หรือเปล่า ด้านหน้ามึงอะ
เห็นเห็น
อ้าวไล่เพื่อนแน่ๆเลยแบบนี้
เออรู้ละ ตามกูมันตามกู
ตั้งป้อมยิงดีครับ อืม ไม่แตก
เอาตกรถ
รถหายครับผม น่าจะตกเข้าไปในหลุมแน่ๆ
ตกรถ
เออกูยิงโคตรเจ็บโอ้โหเราวิ่งมาบังไอเวน
เลย เดี๋ยวเราดึงเพื่อนก่อนดีกว่านะครับ
ไปด้วยเหรอ
เมื่อกี้นี้พยายามจะยิงคนขับให้ร่วงนะ แต่มันไม่ร่วงอ่ะ
ต้องขวามัน
กูยิงโคตรเจ็บเลยเหี้ยสองตัวซ้ายขวา
ถ้าคนขับร่วงนี่บอกเลยบันเทิงแน่นอนนะ โอเค เดี๋ยวเราเติมยาแล้วเราก็ขับรถ
ถ้ามีตะโขบในที่ยังล่วงรถไปแล้ว
อ้อมดีกว่านะครับ
จอดกล้าหรือเปล่าวะ
ยิ่งจอดหลังห้องน้ำอ่ะ
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยกูเออห้องน้ำไปนิดเดียว
ห้องน้ำไหนวะเป็น
อืม เสียงยิงมานะ น่าจะ
ห้องน้
จากทางบ้านนะครับ น่าจะเป็นตี้นั้นแหละ
ไหนวะห้องน้ำไม่เห็น
ำเสียงมาจากห้องน้ำเมื่อกี้ ขึ้นรถไป รถขึ้นรถ
แต่มาจากบ้านแดงไหมเหรอวะ
อืม เหมือนผมจะเห็นมีรถอยู่ ในท่อนะ
โอ้
โอ้ใช่เลย ว่าแล้วทำไมรถหาย ไปแอบอยู่ในท่อนี่เอง โอเคนะ เขาน่าจะเข้าบ้านไปแล้วนะครับ สำหรับตี้รถ รถจี๊ปนะครับ แต่เราเข้าไปเอาเขาดีกว่า เอ้ย ไปยิง ไม่ได้ไปเอา
บ้านแดงอ่ะ
เออเสียงเหมือนบ้านนี้เลยเฮีย
อืม airdrop ตกด้วย โอ้โห บอกเลยตรงนี้ต้องเดือดแน่ๆเลย อืม รถขวามาครับ
เนี่ยตรง
อืม ยิงลม
เฮ้ยมีรถตามมา
โอ้ย โคตรซวยเลยครับ
ไม่ใช่หลายที่เฉย
พอดีเราไปอยู่ด้านขวานะ เออเขาเลยยิงเราง่ายนะตกรถเลย
ในห้องน้ำตัว หน้าห้องน้ำ
นี่เป็นความรู้ใหม่เลยนะ
บ้านที่มีสโมก
ถ้าเจอนี่ต้องสลับที่นั่งไปอยู่ฝั่งซ้ายมือนะ ถ้ารถขวาไปนั่งซ้าย ถ้ารถซ้ายนั่งขวานะจะได้เปรียบนะครับ
เบนซ์มึงแจมได้ปะวะ
ไม่รู้กูยิงตายตัวนึง
อืม แพทนี้เขาแก้บั๊กสโมกแล้วนะครับ เราจะมองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากควันขาวๆนะครับ
รถมาขวา
เพื่อนช้าแล้วนะ
หลังไอ้ดอก
เบนซ์ เบนซ์กูเล่นมุมนี้ครบให้หน่อย
ตามมึงอยู่กันนะ
เบนซ์ขวากูมาว่ะ
เออกูอยู่ข้างหลังมึงเนี้ย
เออดูดูดูให้ด้วยแป๊บนึงขอความยากก่อนขวามาซ้ายก็
อืมเพื่อน
มามา
มีตัวหนึ่ง
เพื่อนแจ้งแบบนี้ดีเลยครับ นะ มาทั้งซ้ายทั้งขวา แต่เรารอดักซ้ายมือดีกว่านะเขาไม่น่าจะทันระวังเราอะ
เห็นปะ
อุ้ยโอ้โหหน้าโยกไอ้เหี้ย
หน้าโยกก็มา
โอ้โหแม่งเกือบตาย
โอเคเดี๋ยวเราดักมุมบ้านมุม ห้องน้ำนะฮะ
ไอ้เหี้ย
ครับเบนซ์
เอาว่ะผมว่าเขาจะต้องชาร์จแน่นอนเลย
ไหนไหนอยู่ไหน
เพื่อนดาวคนหนึ่งแบบเนี้ย
ได้ได้ ห้องน้ำชุบกู
อืมเราลองนอนแบบดื้อๆดีกว่าเออ
ทัน
อืมเป็นไงนอนงูอุ้ยโห ไม่น่าลุกขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราเติมยาก่อนนะครับ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวนู่นนู่นนู่น
เหลือตัวสุดท้ายนะครับตรงนี้
หมดหมดหมด
โอเคเรียบร้อยนะ โอ้โหเจองูงูกลางป่าลงไปนอนดื้อๆ โอเคด้านหน้านะครับบนเขานะครับมีตี้เขายิงกันอยู่นะเดี๋ยวเราไปแจมเขาหน่อยดีกว่า น่าจะมาจากบ้านนะเขาจะน่าจะยิงจากบ้านนะครับแต่เราขึ้นไปเช็คดีกว่า
Marked a location.
เราพยายามอย่าขึ้นไปที่เดียวกับเพื่อนนะให้เราพยายามอ้อม เล่นนะครับ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราอ้อมเล่นดีกว่านะ
สามเหรอไอ้ตัวนั้นเหรอ
เออ
อืมน่าจะอยู่ที่บ้านแน่นอนอ่ะหึเสียงหลุดครับ
ไม่รู้กูนึกว่ามันนอนอยู่ก็เลยยิง
อืมพลังแห่งอาร์คเข้าหัวไปดีครับ
นี่ใกล้ๆเรามีตัว ขวา
เฮ้ย
หมด
เคหมดหนึ่งตี้นะครับน่าจะเหลืออีกตี้หนึ่งนะครับที่เขายิงกันอยู่นะเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คบ้านหน่อยดีกว่านะครับ
นี่กับใคร
เนี่ย mark ไว้เลย mark ไว้เลย
นี่กับใครอะเมื่อกี้
เฮ้ยยิงกับบ้าน
โอเคเพื่อนแจ้งตำแหน่งนะอยู่บ้านนะ
บ้านตรงกูหลังกำแพง หลังกำแพงนี่
โอเค
บ้านตรงกูนี่
เห็นไหมครับเวลาเราเล่นนะให้เรายิงในระยะกลางนี่เราเราอ้อมไปยิงเขานะเหมือนจะยิงฟรีเลยครับผม
อ้าว
โอเคตรงนี้เหลือสองคนสุดท้ายนะเดี๋ยวเราไปหารถดีกว่านะ ขับรถช่วยหาดีกว่า จะได้ไม่ต้องกลัวงูนะครับไม่ต้องเดินนะ
ทางนี้ป่ะ
สโคปเอียงนี่ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
Marked a location.
โอ้หายากมากเลยนะ
แน่นอนตามเขา
ใครรู้ตำแหน่งที่ drop นะ ก็ฝากฝากบอกกันหน่อย
เบนซ์นู่นนู่นตรงนั้นเบน
Marked a location.
นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ
ต้นไม้ เห็นปะ
Marked a location.
หา scope เอียงยากมาก
โอ้แล้วพักบัง
โอเคเพื่อนแจ้งตำแหน่งแล้วนะเดี๋ยวเรา
รถเราน่าจะเข้า
วนไปดูหน่อยแล้วกัน
โอ้จะล่วงอยู่แล้ว
หลังต้นไม้ อืม พลังแห่งอาร์คบอกแล้ว
บอกแล้วครับชนกันเอง
เหรอ
อาร์คเป็นปืนที่นิ่งมากแต่ reload นานนะ
เอ้าไอ้เหี้ยคนนู้นก็อยู่ไกลสัตว์เอ้ย
โอเคเรียบร้อยนะครับ เพื่อนไปเก็บให้นะตรงนี้
เอ้ยมึงได้ เอ็ม วี พี ได้ไงวะไอ้เหี้ย
เออ เพื่อนเพื่อน
แม่กูฆ่าเก้าตัว
เพื่อนเพื่อนๆทุกคนสังเกตดูดิ นะเขาคิวได้เก้าคนอะ damage ก็เยอะอะ
กูฆ่าสิบเอ็ดตัว damage กูพันห้าด้วยนะ damage กูเยอะกว่ามึงห้าร้อยอ่ะ
แต่ว่าไม่ได้ เอ็ม วี พี อะ
แล้วกูยิงเยอะ
ไอ้ห่ามันนับจากอะไรวะยิงเยอะเหี้ยอะไรฆ่าเก้าตัวเอง
เอองงอะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
ฆ่าไปสิบ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โหลโหล อันนี้ก็คือของขวัญสำหรับคนที่ดูจนจบคลิปนะครับ เออ เป็นเติม พับจีโมบาย นะครับ นี่ เบงเบงพอดีเหลืออันนึง เอาไปเลย เอาไปเลย นะ ใครใส่ได้ ใครใส่ก่อนก็โชคดีไปนะ ได้คนเดียวนะครับ ตรงนี้ นะ ใส่เสร็จแล้วอย่าลืมมาบอกนะว่าได้หรือไม่ได้กันนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ